กับศึกษานิเทศเราจะออกมาดูตั้งแต่ครั้งแรกที่ท่านผอ.รับปาก ตอนที่รับปากท่านผอ.ก็ยังไม่ได้ปรึกษาคุณครูว่าคุณครูจะเอาด้วยไหม แต่ท่านผอ.คือใจเกินร้อย เชื่อมั่นว่า บุคลากรของโรงเรียนยังไงก็ต้องขับเคลื่อนควบคู่ไปด้วยกันได้ ซึ่งถ้าโรงเรียน วันนี้โรงเรียนได้รับรางวัลจะเป็นต้นแบบ และเป็นแรงจูงใจให้กับโรงเรียนในสังกัดสพป.มุกดาหาร หลายๆโรงเรียนที่ต้องการจะพัฒนาตรงจุดนี้ เขาก็จะมีต้นแบบมาศึกษาดูงาน มา ขับเคลื่อนงาน เพราะว่าเรามีพี่เลี้ยงแล้ว โรงเรียนเราก็จะสามารถต่อยอดไปได้อีกหลายๆโรงนะคะ และในความร่วมมือเมื่อวานนี้ที่ออกมา ตามที่ท่านเห็นสวยๆฝีมือนักเรียนหมดเลย นักเรียนระดับมัธยมต้นจะเป็นคนทำน้องๆเขาก็จะนั่งจับ หยิบอย่างนี้นะคะ จะมีทักษะอาชีพตรงนี้แล้วก็จะมีงานฝีมือหลายๆอย่างที่ โรงเรียนพยายามส่งเสริมให้เด็กเพราะว่าอย่างกลุ่มเราเน้นทักษะอาชีพให้เด็กด้วยอยู่แล้วไม่ได้เน้นวิชาการอย่างเดียวนะคะ ถ้าไม่แน่ว่าปีนี้ได้รางวัลชนะเลิศระดับ